บ้านทุ่ง Channel สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับประโยชน์ดีๆนะคะ ที่ได้จากการดื่มน้ำมะพร้าวสดๆนะคะ เป็นประจำนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสาวบ้านทุ่งนะคะได้คัดมาเน้นๆให้เพื่อนๆได้รู้จักกันเลยนะคะ ว่ากันว่านะคะมะพร้าวจะช่วยการดื่มน้ำมะพร้าวสดเป็นประจำทุกวันเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยให้ไม่แก่เร็วนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของความจำและก็ประโยชน์อีกมากมาย มันจะจริงไหมนะคะ วันนี้สาวบ้านทุ่งจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เนื่องจากว่าน้ำมะพร้าวนะคะ มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณสดใส เปล่งปลั่งขาวนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ อันนี้จริงนะคะ ข้อที่สองนะคะ น้ำมะพร้าวมีส่วนสำคัญนะคะอย่างมากต่อการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็อีลาสติน ซึ่งจะทำให้ผิวยืดหยุ่นกระชับเต่งตึงนะคะ ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ดีนะคะอันนี้ ข้อนี้ก็จริงนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น การดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำจะทำให้ผิวพรรณสดใสไม่แก่ ช่วยชะลอวัยนะคะ และก็ ช่วยในเรื่องของความจำด้วยไหม อันนี้มาฟังต่อกันนะคะเพื่อนๆ ช่วยในเรื่องของการป้องกันหรือชะลอนะคะ การเกิด โรคอัลไซเมอร์นะคะ หรือว่า ภาวะความจำเสื่อมในสตรีวัยทองได้นะคะ อันนี้ถือว่าจริงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีประโยชน์อีกหลายๆด้านนะคะ จากการทานเนื้อมะพร้าวอ่อน แล้วก็น้ำมันมะพร้าวอ่อนนะคะ เพราะว่าจะมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายของเราอย่างครบถ้วนเลยนะคะเพื่อนๆ น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาตินะคะ ที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นนะคะ แก้กระหายคลายร้อนนะคะ ร่างกายดูดซึมได้ภายใน ห้า นาทีเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากเราดื่มน้ำมะพร้าวไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นนะคะจะช่วยปรับสมดุลของร่างกายนะคะ เนื่องจากน้ำมะพร้าวมีความเป็นกรดเป็นด่างที่ทำให้ปรับสมดุลในร่างกาย ทำให้ระบบต่างๆนะคะทำงานได้เป็นปกติมากขึ้นนะคะเพื่อนๆสำหรับน้ำมะพร้าวนะคะยังเป็นน้ำเกลือแร่ตามธรรมชาตินะคะ เหมาะสำหรับนักกีฬานะคะ เป็นอย่างมากเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากทุกทุกแหล่งนะคะที่สาวบ้านทุ่งได้นำข้อมูลเหล่านี้นะคะมาแนะนำบอกต่อเพื่อนๆนะคะ และก็อย่าลืมนำน้ำมะพร้าวมาดื่มสดๆกันนะคะ ทานเป็นประจำต่อเนื่องนะคะ จะได้ประโยชน์ดีๆจากน้ำมะพร้าวกันค่ะ